คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์สงวนข้าพระองค์หลายทุกๆคนไว้จากความยากลำบาก พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์หลายไว้ด้วยฤทธิเดชอันอัศจรรย์ของพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าเราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาดูเจ้าอยู่ ข้าพระองค์หลายจึงยินดีในพระเจ้าและเปรมปรีบรรดาผู้ที่มีใจเที่ยงตรงต่างก็โห่ร้องด้วยเสียงอันดังพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าปัญญาของพระองค์ได้เข้ามาในใจของข้าพระองค์หลาย และความรู้ที่ตรัสออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์เป็นที่ร่มรื่นแก่วิญญาณจิตของทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นโล่ให้แก่บรรดาผู้ที่ดำเนินในความสัตย์ซื่อและแก่ผู้ที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้อีกว่าอะไรที่เป็นการดีแต่ไม่กระทำก็เท่ากับทำบาปต่อพระองค์ พระองค์ไม่ประสงค์เลยที่จะเห็นประชากรของพระองค์เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับราคะตัณหาทางโลกซึ่งเป็นเหตุให้ธรรมิกชนต้องตกจากระดับอันควร ก่อคดีบาปที่น่าละอายครั้งแล้วครั้งเล่าข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงทำลายเชื้อบาปชั่วที่เกาะแน่นในจิตใจของข้าพงหลายออกไปหมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลายขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แตะต้องร่างกายของข้าพงหลายขอให้ฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ซ่านออกจากพระหัตถ์ของพระองค์เข้ามาฟื้นฟูและรักษาส่วนต่างๆของร่างกายทั้งภายนอกและภายใน โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจที่มาจากพระองค์เป็นประโยชน์ทั้งในการสั่งสอนว่ากล่าวและตักเตือน เพื่อช่วยข้าพงหลายพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่างถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงประทานยามมาเฝ้าที่ริมฝีปากของข้าพงหลายในวันนี้ ขอให้ทุกๆคำที่พูดออกจากปากนั้นเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญา และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพงหลายตลอดทั้งวันนี้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำให้มีใจที่กล้าหาญในการเผยพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน